สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมจะมาบอกวิธีการแก้ เวลาน้ำยามันซึมที่คอยนะครับ ผมจะแป๊บนึงผมเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับ วิธีแก้น้ำยาซึมที่คอยตรงนี้นะเห็นไหมเนี่ยมันก็จะซึมหน่อยนะครับ แต่ว่าแต่ก่อนนี้ผมซึมหนักมากเลยนะครับ วิธีแก้ขั้นแรกนะครับก็คือ คุณเห็นไอ้ขั้วตรงนี้ไหมครับที่มันเป็นขีดนะครับขีดตรงกันเนี่ยครับเวลาใส่นะครับให้ใส่ตรงกับแม่เหล็กตัวนี้นะครับตัวเดี่ยวนะครับ แล้วก็ให้ตรงกับ ที่เติมน้ำยาตรงนี้นะครับ มันก็พอช่วยได้นิดนึงนะครับโอเค ก็ใส่อย่างนี้ให้มันตรงนะครับ แล้วก็อย่างต่อมานะครับก็ ให้เราเอาสำลีนะครับนี่เห็นไหมครับ สำลีเนี่ยยัดเข้าไปสองฝั่งนี้นะครับนี่ครับฝั่งบนกับฝั่งล่างครับ ห้ามยัดฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะเพราะว่ามันจะไปเนี่ย ปิดรูลมนะครับ ก็ ยัดไว้อย่างนี้นะครับ พอเวลาน้ำยามันซึมออกมาเนี่ยไอ้สำลีตัวนี้มันก็ช่วยดูดซับน้ำยานะครับ เพราะว่า มันจะช่วยดูดซับน้ำยานะครับ แล้วก็ทำให้น้ำยาเนี่ยไม่ลงไปในตัวเครื่องนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดลงไปในตัวเครื่องเนี่ยเดี๋ยวมันจะยาวเอานะครับ สำลีก็เป็นสำลีเซเว่นธรรมดานะครับ ยัดได้นะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าวิธีนี้มันช่วยได้มากน้อยแค่ไหนครับ แต่ว่าผมทำดูแล้วมันก็ โอเคนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้น้ำยาเนี่ยไม่ลงไปใน ตัวเครื่องนะครับ อันนี้เป็น Drag X นะครับ คอยที่ผมใช้ก็จะเป็นคอย 0.15 นะครับ โอเค ก็ถ้าเกิดทำได้ไม่ได้ยังไงนะครับ ก็ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนอื่นทำแล้วนี่มันช่วยได้จริงไหมนะครับ เพราะว่าผมก็ลองทำอยู่ ผมก็คิดว่ามันน่าจะดีขึ้นนะ ขอบคุณที่รับชมครับ